เดียร์น่าอวดหุ่นแซ่บในชุดเล่นเซิร์ฟสเก็ตแค่หันหลังยังสวย ปกติก็เป็นสาวชอบออกกำลังกายอยู่แล้วสำหรับนางเอกสาวเดียร์น่า-ฟลีโป พอมีกระแสเล่นเซิร์ฟสเก็ตเดียร์น่าก็ไม่พลาดหามาเล่นเหมือนกัน และหลังจากที่เห็นเดียร์น่าโพสต์รูปในวันแรกๆที่เพิ่งหัดเล่น มาวันนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นเก่งขึ้นแล้ว และนอกจากลีลาการเล่นแล้ว ภาพล่าสุดของเดียร์น่ายิ่งทำให้ดูโปรไปอีก เดียร์น่าอยู่ในชุดออกกำลังกาย ยืนอยู่บนแผ่นเซิร์ฟสเก็ตแค่หันหลังยังสวยเลย มุมนี้หุ่นดีมากแขนขายาวสวย เอวเป็นเอว มีแต่คนคอมเมนต์ชมหุ่นของเดียร์น่าทำแฟนๆถึงกับเรียกร้องว่าอยากเห็นคลิปแบบหันหน้ามาด้วยยิ่งดี ขนาดหนุ่มเกรทวรินทร์ยังเข้ามาคอมเมนต์เรียกชื่อเดียร์น่าเลยนะจ๊ะ ว่าเดีย ขอขอบคุณภาพ IG @เดียร์น่าฟลีโปภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ